Till the day I die.
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROE TB นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแจก เอ่อ ตัว mod นะครับ mod เอ่อ เสกอาวุธนะครับ mod อาวุธหยิบอาวุธแบบ GTA V นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู อ่ะ mod เสกอาวุธแบบแบบ GTA V ในเกม GTA SAN นะครับ โอเคนะฮะมาส่วนวิธีการโหลดนะครับ วิธีการลงนะอยู่ใต้คลิปนะครับ นะฮะวิธีการใช้ mod นะฮะให้ท่านผู้ชมนะกดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะพร้อมกันนะฮะกดปุ๊บ แป๊บนึงนะ แต่แป๊บนึงนะครับ มันไม่ติดวะ อ่ะติดแล้วนะครับอ่ะ นี่นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ แบบนี้นะครับ ดีนะฮะ ส่วนตัวเกมนี้ใครอยากให้ผมแจกนะครับ ก็ เม้นบอกใต้ล่างคลิปนะฮะ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวเกมนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวเราท่านผู้ชมครับไปดู วิธีการลงนะครับ โอเค ไปดูวิธีการลงกันเลย สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมผมก็จะทิ้งลิ้งแอป ZA ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แอปแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ทิ้งลิ้งมอด ไว้ด้านล่างคลิป นะครับผม อ่ะ ขั้นตอนแรกนะให้ดาวน์โหลดมอดนะครับมานะมาแป๊บนึง นี่นะครับ ดาวน์โหลด เข้ามาในลิงก์ของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ ให้กดตรงนี้ไปเลยนะครับ ให้กดดาวน์โหลดไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาใน แอป ZA นะครับ ที่ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ อ่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เข้ามาในแอป ZA นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้าแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามานะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ จะเจอไฟล์นี้นะ กดหนึ่งที่นะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เร็วมากนะฮะ โอเค เมื่อแตกไฟล์เสร็จนะ เราจะได้แฟ้มนี้มานะครับ โอเค ให้เราเข้าไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมนะครับ จะสังเกตไฟล์นี้นะ ให้ กด ค้างที่ไฟล์นี้ครับผม กดค้าง โอเค กดค้างเสร็จนะ ให้กดนะครับ กดรูปมันไกลไปเลย กดคัดรูปมันไกลนะครับ แล้วก็ กดเอ่อด้านบนนะครับ กดตรงด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ กดนี่หนึ่งที่นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดตรงนี้นะครับ ไปเลย เมื่อกดเสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่เอ่อ Android นะครับ Data นะครับ แล้วก็กดวางครับผม คืออันนี้จะเป็นมอดนะครับ ไม่ใช่ตัวเกมนะครับ เป็นมอดภาพ ไม่ใช่มอดภาพดิ เป็นมอดหยิบอาวุธแบบ จี ที เอ SAN นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ